สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ ZMYotin ครับผม วันนี้เราจะมาทำการผสมแหวนนะครับผม ซึ่งก็ซื้อมาหลายวงอยู่ครับผม สาม เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่วงครับผม กล่องมีกี่กล่องเนี่ย กล่องมีสิบกล่องครับ งั้นซื้อสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า สิบสี่ วง จะมีปาฏิหาริย์ไหม ไปเลยครับ วงแรกครับ ก็ยังไม่ติดนะ ต่อเลยครับ ไม่ติดเหมือนเคย ก็ยังเงียบกริบครับ มาต่อ โธ่ ผิดอัน ก็ร้องครับ ขอหน่อย ผิดอัน จะหมดแล้วครับ ยังเหลือ ยังเหลือ เหลืออีกชุดหนึ่งป่ะเนี่ย โห นึกว่าจะติด ไป กล่องหมดแล้วครับผม ก็เจ๊งเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีเปลี่ยน เหลืออะไรเล่นบ้างวะเนี่ย ไม่เหลือแล้วครับผม งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ยิ่งทำยิ่งเจ๊งครับ ไว้ติดตามกันต่อครับ ขอบคุณครับ